ปกติเวลาเราจะออกมาในรายการแบบนี้เราจะขึ้นไปแต่งหน้าข้างบนก็จะมีพี่น้องช่างหน้าช่างผมเขาถามบอกว่าวันนี้เป็นแขกรับเชิญใครคะบอกคุณแพรรี่ค่ะเขาบอกสวยขึ้นเนาะอย่างนี้เนี่ยทำอย่างนี้สวยขึ้นนะแล้วเสียงต่ำๆชมบวกความอิจฉา
ค่ะ <laughs> เขาชมเหรอคะแม่ <laughs>
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากคุณผู้ชมคือฟันเนี่ยสวยขาวสะอาดเรียงมาแต่ไกลเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องดูแลไหม
ต้องดูแลค่ะใครถ้าใครตามหนูจะรู้ว่าหนูทำวีเนียร์มาแต่ว่าหลังจากทำเนี่ยปัญหาหลักของหนูก็คือหนูทำวีเนียร์หนูจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากหนักกว่าคนปกติ2เท่าถ้าดูแลไม่ดีแล้วก็หนูกินกาแฟทุกวันหนูเป็นคนติดกาแฟคือตื่นเช้ามาเนี่ยหนูต้องกาแฟแล้วฉะนั้นคราบกาแฟนี่ค่ะถ้าแบบแปรงฟันไม่ถึงดูแลฟันไม่ดีก็คือมันจะเหลืองติดเลยและปัญหาอันนึงคือทำข้างบนข้างล่างไม่ทำดังนั้นถ้าไม่ดูแลข้างล่างที่เป็นฟันปกติสีมันก็จะต่างกันเลย
อืม อื ม มันจะเหลืองใช่ อืม มันจะหลอก
ข้างล่างคือจะเหลืองอ้อยข้างบนจะขาวยังไม่ได้เลยค่ะ
อืมอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องดูแลข้างบนดูแลและข้างล่างดูแลยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คืออันนี้แหละหนูว่ารู้จักกับพี่แนนพี่แนนเขาเป็นเจ้าของแบรนด์
อืม
Dentalswitz
อืม
เนี่ยเขามีแบบยาสีฟันอันใหม่เขาแนะนำเขาให้อยากให้หนูลองใช้เพราะเขาเห็นว่าฟันหนูสวยแล้วเขาอยากให้ฟันหนูเนี่ยสวยแบบนี้นานๆเขาก็แนะนำตัวนี้ค่ะตัว
อืม
Dentalswitz ตัวนี้ก็คือมันเป็นมิติใหม่ของยาสีฟันเพราะว่ามันใช้ทั้งฟอกและแปรงได้ปกติคือถ้าเราใช้ตัวฟอกมันก็จะฟอกไปเลยต่างหากแต่อันนี้ก็คือฟอกเสร็จแล้วก็สามารถแปรงฟันได้ปกติเลยและใช้ง่ายมากืค่ะแม่ปกติฟอกฟันเราจะคิดว่าโอ้ต้องฟอกนานเป็นครึ่งชั่วโมงไหม20-30
อืม อืม อ ม
นาทีไม่เลยค่ะเดี๋ยวนี้แค่30 วิถึง1นาทีเพราะว่ามันแบบเข้มข้นมากค่ะแล้วเจลของเขาในนี้ก็คือเป็นเจลสีน้ำเงิน
อืม อืม อืม
มันจะช่วยปรับสภาพ ผิวฟันสีฟันให้ขาวขึ้นทุกครั้งที่ฟอกและแปรง
ที่ฟอกแล้วฟอกได้นานขนาดไหนอะ
โอ้ยหลอดหนึ่งนี่คือใช้ได้ 2-3 เดือนเลยนะคะเนี่ยหลอดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแม่
อือฮึ แต่ว่าเราต้องฟอกทุกวันไหมคะหรือว่าอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรยังไง
ไม่ต้องแรกๆอาจจะฟอกทุกวันก่อนแต่ว่าพอใช้แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าที่แล้วอันนี้ไม่จำเป็นต้องฟอกทุกวันแล้วค่ะ
อืม อือฮึอะไรในตัว Dentalswitz ทำให้แพรรี่ชอบ
โอ้มันมีตั้งเยอะนะคะตัวเช่นเขามีน้ำมันกานพลูช่วยลดเรื่องหินปูน
อืม
การก่อตัวของหินปูนนะคะมีฟลูออไรด์
อืม
อันนี้เขาใส่ให้เต็มเลย
อือฮึ
1,500 ppm
อือฮึ
ปริมาณเข้มข้นป้องกันเรื่องใครมีปัญหาเรื่องฟันผุนะคะมันก็ใช้ได้เลยค่ะมันก็จะทำให้ดฟันเราแบบผิวฟันเราลื่นทั้งวันเลยมีวิตามิน
ใช้ได้ อือฮึ
B5 ช่วยบำรุงเหงือกลดเลือดออกตามไรฟันบางทีเราแปรงฟันแรงหรือนู่นใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเลือดออกตามไรฟันแล้วก็มีเปปเปอร์มินต์อันนี้หนูชอบสุดกลิ่นของเขาก็คือมีเปปเปอร์มินต์มันจะทำให้แบบหอมสดชื่นกลิ่นปาก
อืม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  อืม ระงับกลิ่นปากของเราได้ดีอืม
นั่นแหละสำคัญ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากซึ่งหนูว่าสำคัญสุดเพราะหนูทำงานหนูใกล้ชิดผู้คนทุกวัน
อือฮึอือฮึ
นะคะ
ส่วนผสมเมื่อกี้เห็นมีกานพลูและมีอะไรอีกบ้าง
ใช่ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรอีกบ้างคะพวกเรา
มีกานพลูมีฟลูออไรด์ค่ะมีวิตามิน
อือฮึ
B5 แล้วก็มีเปปเปอร์มินต์
อือฮึหลัง
ที่ใส่ลงไปเขาให้เยอะจัดเต็มมาก
พอหลังจากที่แพรรี่ใช้แล้วเนี่ยแพรรี่ได้เห็นผลนานแค่ไหน
ค่ะ ใช้แค่แบบอาทิตย์หนึ่งก็คือเห็นผลแล้ว
อืม
คือเห็นแบบชัดเลยคนต้องทักแน่นอน
อือฮึ
ว่าทำไปทำอะไรมาทำไมแบบสุขภาพช่องปากดีขึ้นฟันดูขาวสะอาด
งั้นแสดงว่าหลังๆที่เราเห็นแพรรี่ฟันสวยยิ้มตลอดเวลา
ต้องฟอกค่ะมันแล้วมันง่ายมากแม่แค่แบบ30 วิถึง1นาทีเองหนูว่าสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่แบบ มีเวลาจำกัดแบบหนูและแบบต้องการอะไรแบบที่มันรวดเร็วคนจัดฟันก็ใช้ได้นะคะขนาดหนูทำแบบ
อืมอืม อือฮึ
วีเนียร์มาหนูยังใช้ได้เลย
ก็เลยยังใช้ได้ด้วยเนาะ
ใช่แล้วรู้สึกว่าในรายการนี้วันนี้โปรดีมากเลยนะคะแม่
อ่ะจัดมาจัดมา
โปรดีมากเลยวันนี้เฉพาะรายการนี้เลย
อือฮึ
นะคะมีโปร4โปรจุกๆเลยนะคะวันนี้โปรแรก1แถม1ในราคา390
ค่ะ
บาทฟรีรางฟอกฟัน1ชุดไม่ต้องไปหารางฟอกฟันเขามีให้เลยในโปร่ก็คือพร้อมใช้งาน
อืม ใช ใช
นะคะโปร2แถม2นะคะคุณผู้ชมขาในราคา680
่
บาทแถมฟรีรางฟอกฟัน2ชุดอันนี้เอาไปให้แบบ feel แบบ feel แฟนนะคะแม่เราใช้ด้วยแฟนใช้ด้วยตื่นมาแบบฟันขาวใสซึ่งเดี๋ยวหนูใช้แน่นอนนะคะ
อือฮึอืม
แล้วก็มีโปร3แถม3โอ้ยราคาดีมากค่ะแม่ในราคาแค่870 บาทฟรีรางฟอกฟัน3ชุดและโปรสุดท้ายโปรสุดคุ้มเลยนะคะ4แถม4ในราคาเพียงแค่
อือฮึ อือฮึ
1,160 บาทแถมฟรีรางฟอกฟัน4ชุดสนใจและควรสนใจเลยตอนนี้เลยนะคะสามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร
อืม
021088550 อีกรอบนะคะโทร 021088550 หรือ LINE มีแอดนะคะ @nans ค่ะ
จริงๆแล้วเห็นบอกว่าคนที่ใช้ก็รีวิวกลับมาเยอะมาก
เยอะตัวนี้เขาดังใน TikTok ค่ะแม่เปิดมาคือต้องเจอตัวนี้เลย
อืม อืม
แล้วตัวรีวิวเขาเยอะเขาแน่นมากใน TikTok เป็นเจลเป็นตัวแบบมีคนบอกว่าให้บีบเจลโชว์ได้เลยนะ
อือฮึ เอาได้เลยมาดูกัน
Dental Swiss นี่คือเจลฟอกฟันตัวนี้คือดังมากใน
มาดูกันมาดูกัน ลองบีบใส่มือแพรรี่ก็ได้
TikTok นะคะ
ใช่น้องๆเอาทิชชู่มาด้วยลูกเอาทิชชู่มาวางไว้เผื่อเราได้เช็ด
เป็นเจลฟอกฟัน เนี่ยแค่บีบก็หอมแล้วค่ะแม่แล้วสีเขาน่าใช้มาก
ไหนดูสิ ให้ก็โอ้สีอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวหนูอะไรสีน้ำเงิน
โอ้ คุณผู้ชมสุดยอดมากเลยอะ อย่างนี้เลยแล้วต้องบีบเยอะไหมคะเวลาก่อนที่เราจะเอาเข้าใส่ไปในราง
นิดเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้น
อือฮะ
ฉะนั้นไม่ต้องบีบเยอะเดี๋ยวนี้ยาสีฟันหรือเจลสีฟันเขาจะทำแบบสูตรเข้มข้น
ไม่ต้องบีบเยอะ เราชอบตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมค่ะ
กลิ่นหอมมากค่ะ
พอหลังจากที่แบบเราฟอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้อันเนี้ยแปรงต่อได้เลย
แปรงได้เลยใช่ค่ะแปรงได้เลยคือฟอกสักแบบ1นาที
อือฮึ
ก็ครั้งแรกอาจจะสัก1นาทีก่อนเพราะว่า เพิ่งฟอก
เพิ่งใช้ใหม่ๆ
เพิ่งใช้ครั้งแรกก็สัก1นาทีเสร็จแล้วก็เอารางฟอกฟันออกจากนั้นก็แปรงตามเลยอันนี้จึงบอกว่าเป็นมิติใหม่ของยาสีฟันที่มันเป็นแบบ
อืม อือฮึ อืม แปรงตามได้เลย
2 in 1 ทั้งฟอกทั้งแบบแปรงได้ในหลอดเดียวค่ะแม่
เพิ่งเคยเห็น น่าจะเป็นเจ้าแรกใช่เจ้าแรกเลย
มันเลิศตรงนี้แหละหนูว่ามันเลิศเราไม่ต้องแบบโอ๊ยฟอกก็ไปตัวนึงจะแปรงก็ต้องไปอีกตัวนึงและที่สำคัญคนอาจจะถามว่าเอ๊ะฟอกไปนานๆมีปัญหาทำให้ฟันบางไหม
เออบางไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่
ไม่มีค่ะไม่ทำลายผิวฟันแน่นอนค่ะแล้วก็คนที่มีอาการเสียวฟันช่วยลดอาการเสียวฟันด้วยค่ะ
ได้ทำลายผิวฟัน เสียวฟันได้อีกด้วย ถ้าอย่างนั้นวันนี้แพรรี่จัดโปรให้เอาตั้งแต่โปรแบบทดลองบางคนอาจจะรู้จักกันแรกๆเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทดลองเอาไปใช้ก่อนถ้าชอบก็ซื้อต่อกันต่อคุณผู้ชมค่ะถ้าชอบมากก็รีวิวให้ด้วยก็จะเป็นการดีมากจัดโปรมาเลยค่ะ
ค่ะแม่ ดีมาก โปรอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้เรามาจัดโปรให้แบบจุกๆเฉพาะรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะบอกเลยโปรนี้1แถม1ในราคา 390 บาทค่ะ ฟรีรางฟอกฟัน 1 ชุดค่ะโปรที่
อืม
2 2 แถม 2 ในราคา 680 บาท ฟรีรางฟอกฟัน 2 ชุดค่ะ โปรที่ 3 3 แถม
อืม
3 ราคา 870 บาท ฟรีรางฟอกฟัน 3 ชุดค่ะ
อืม
โปรที่ 4 อันนี้คุ้มสุดเลย อยากให้โปรนี้เลยก็คือ 4 แถม 4 ในราคาเพียงแค่
อือฮึ
1,160 บาท ฟรีรางฟอกฟัน 4 ชุดค่ะ สั่งซื้อตอนนี้นะคะ
นี่
โทรเลยที่เบอร์ 021088550 021088550 หรือ Line นะคะ Line มีแอดนะคะ @nanh ค่ะกลับไปเลย
หรือคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมานะคะแคปหน้าจอสแกน QR code ตอนนี้เลยก็สามารถที่จะแบบสั่งซื้อได้ทิ้งเบอร์ไว้ตรงนั้นได้เลยนะคะ
หน้าจอ ใช่ และฝากด้วยนะคะ TikTok ใครอยากไปดูแบบวิธีการใช้นู่นนี่นั่นรีวิวว่าดีจริงไหม เข้า TikTok เลยค่ะ TikTok ชื่อแม่แนนเจลฟอกฟัน
คนนี้ใช่ไหม
นี่เจ้าของแบรนด์น่ารักมากนี่
โอ้ยดิฉันเห็นบ่อยอะ ดิฉันเห็นบ่อยมากเลยนี่นี่
พี่แท็กนี่เขาใช้กันเยอะมากใช้ง่ายนี่หนูใช้
นี่ เหมาะมากคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้คนในวงการบันเทิงเราก็ใช้กันเยอะเมื่อกี้เห็นใน TikTok แล้วเนาะ
ค่ะ
คนในวงการบันเทิง
นี่เห็นไหมแปรงได้ด้วย
ใช่แล้วก็แปลงได้เลยดีนะคุณผู้ชมค่ะคนเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้ไลฟ์สไตล์ค่อนข้างที่จะแบบเปลืองสุขภาพหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สูบบุหรี่นะคุณผู้ชมฟันเหลืองนะกินชากินกาแฟ
ค่ะแม่ ทั้งนั้นเลย
หรือแม้แต่คนที่ดัดฟันอะไรใดๆหนูแบบแนะนำเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณได้โปรที่แบบเอาตั้งแต่ทดลองเลยจัดโปรอีกหนึ่งรอบบอกเบอร์เลย
ค่ะ วันนี้โปรจุกๆเลยค่ะ1แถม1ราคา390 บาทฟรีรางฟอกฟัน1ชุดค่ะ2แถม2ราคา680 บาทฟรีรางฟอกฟัน2ชุดค่ะ3แถม3ราคา870 บาทฟรีรางฟอกฟัน3ชุดค่ะโปรสุดคุ้ม4แถม4ราคา1,160 บาทฟรีรางฟอกฟัน4ชุดค่ะสั่งซื้อตอนนี้โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 021088550 021088550 หรือทักไลน์ไปเลยค่ะไลน์มีแอดนะคะ @nanh ค่ะสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยหรือเข้าไปที่ TikTok แม่แนนเจลฟอกฟันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยากมีสุขภาพช่องปากที่ดีฟันขาวหมดจดเวลาถ่ายรูปมาแม้เราก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวเองเนาะเวลามีฟันสวยอ่ะ
เปลี่ยนบุคลิกเลยนะคะหนูบอกเลยถ้าฟันสวยอะไรก็สวยหมดเพราะว่า
ใช่ ใช่
รอยยิ้มคือ
คุณผู้ชมตามหมายเลขนั้นเลยค่ะ 021088550 ค่ะหรือว่า
สวยค่ะ
Line แอดนะคะ underscore มี Line แอดมี A กลมๆนะคะ Nans ค่ะมี S ด้วยแคปหน้าจอสแกน QR code ตอนนี้สั่งได้ทุกโปรเลยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตพักตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวช่วงหน้าเมื่อกี้เห็นคุยแอบคุยเรื่องว่าหนูต้องแปลงค่ะว่าจะไปบอกรักกับคนที่หนูรัก
อ้าวแม่
อยากจะคุยเรื่องนี้แหละ
ทำไมช็อตฟิล
นะเรื่องนี้แหละช่วงหน้าต้องคุยสักครู่ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะแม่